ครับก็กราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมช่องส่องเหรียญไทยทุกท่านนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ผมเอาเหรียญนะครับรัชกาลที่ 4 อีกเหรียญหนึ่งมาให้ท่านผู้ชมดูนะครับแต่ว่าไม่ใช่ขนาด 1 บาทนะครับเหรียญนี้ไม่ใช่ขนาด 1 บาท แต่ว่าเป็นขนาด 2 บาทนะครับซึ่งขนาด 2 บาทนี้เป็นเหรียญที่หายากกว่า 1 บาทเยอะเลยนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมจะเห็นว่าขนาด2 บาทนะครับนี่ท่านผู้ชมจะเห็นว่ามีดาวมากกว่านะครับถ้า 1 บาทนี่จะมี 8 ดวง แต่ว่าถ้า 2 บาทนี้จะมีดาวทั้งหมด 16 ดวงนะครับเห็นไหมครับดาวพวกเนี้ย16 ดวง เนาะ2 บาทนะครับนี่ 2 บาท สภาพนี้จะเป็น AU คือ about UNC คือผ่านใช้น้อยนะครับ AU 50 เนาะ ซึ่งสภาพเนี้ยนะครับราคาก็ไปไกลมากแล้วนะครับตอนนี้ราคา ถ้าสภาพ AU EF ขนาด EF งานประมูลก็ 60,000 กว่าบาทแล้วนะครับถ้าสภาพที่เป็น UNC นะครับหรือสภาพไม่ผ่านใช้เนี่ยนะครับหรือติด MS เนี่ยเอาเป็นติด MS แล้วก็แล้วกันเนาะสวยๆเลยเนี่ยนะครับราคาทะลุแสนไปแล้วนะครับตอนนี้ทะลุแสนเรียบร้อยเดี๋ยวจะให้ดูนะครับท่านผู้ชมดูข้อมูลนิดหนึ่งนะครับว่าเหรียญนี้มันเป็นมายังไงนะครับนี่ ให้ท่านผู้ชมดูตรงนี้นะครับ เหรียญนี้นะครับจะเป็นเหรียญกระสาบเงินพระมหามงกุฎนะครับก็คือพระมหาพิชัยมงกุฎเป็นสัญลักษณ์ของรัชกาลที่4นะครับแล้วก็ด้านหลังจะเป็นรูปช้างนะครับช้างในพระแสงจักรก็คือราชวงศ์จักรีนั่นเองนะครับ ผลิตปีพ.ศ. 2406 นะครับเป็นกึ่งตำลึงก็คือ1ตำลึงเป็น4บาทใช่ไหมครับ กึ่งตำลึงก็คือครึ่งตำลึงก็คือ2บาทนะครับ ผลิตไม่รู้เท่าไหร่นะครับแต่น้อยนะครับสภาพ Extra Fine EF ก็ประมาณ 4-5 หมื่นนะครับตอนนี้ราคาไม่ต้องหาร2แล้วนะราคาประมาณนี้เลย นะครับสภาพ UNC ก็ 80,000 ถึง 120,000นะครับตอนนี้ราคาประมูลจบไปเป็นแสนเหมือนกันนะครับสภาพ MS เนาะตอนนี้ก็ให้ท่านผู้ชมหลักฐานเอามาให้ท่านผู้ชมดูแล้วนะครับเนี่ยมันเหรียญ2บาทนะครับ2บาทเนาะกึ่งตำลึงเนาะเพราะฉะนั้นให้ท่านผู้ชมดูหลักฐานแล้วก็กลับมาดูเหรียญตรงนี้นิดนึงนะครับ คลิปสั้นๆนะครับเห็นไหมท่านผู้ชมจะเห็นลวดลายสวยงามนะครับงดงามมากเลยนะครับนี่ผมชอบมากตอนนี้ก็กำลังตามหาเหรียญนี้หาซื้อมาอีกนะครับถ้ามีก็จะซื้ออีกแหละนะครับ ก็ พยายามที่จะเก็บไว้นะครับอนาคตราคามันจะพุ่งไปไกลกว่านี้อีกนะครับ โอเคเนาะเผื่อว่าท่านผู้ชมจะได้รับทราบข้อมูลไว้ผมชอบด้านนี้มากเลยด้านมหาพิชัยมงกุฎเนาะ โอเคนะครับก็ให้ท่านผู้ชมรับทราบข้อมูลแล้วก็ได้เห็นเหรียญพวกนี้ไว้แล้วนะครับถ้างั้นก็เดี๋ยวค่อย พบกันใหม่ในตอนหน้าดีกว่านะครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมถ้ามีเงินเย็นนะครับอยากซื้อเหรียญพวกนี้มาเก็บไว้นะครับก็ เป็นการเก็งกำไรได้ด้วยนะครับสำหรับของสะสมเนาะแต่ถ้าท่านผู้ชมไม่ชอบเหรียญจะไปซื้อที่ดินซื้อทองก็ไม่ว่ากันนะครับโอเคนะครับถ้างั้นก็ฝากท่านผู้ชมไว้สำหรับเหรียญในวันนี้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ